เปิดราคามาเรียบร้อยนะฮะสำหรับ Honda CR-V Minor Change ปี 2025 นะครับ รอบนี้ Blind Spot มาแล้ว CTM มาแล้ว ระบบระบายอากาศมาด้วยนะที่เบาะเนาะอันนี้ก็ถือว่ามีออปชันฟังก์ชันเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยเขาจะตัดในตัวของเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบออกนะ แล้วก็ตัวที่เป็น 7 ที่นั่งเอาออกแล้ว คือตอนนี้ CR-V เนี่ยจะเหลือแค่ในตัว eHEV ที่เป็น 5 ที่นั่งเท่านั้นนะฮะ โดยเปิดตัวมาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 5 รุ่นด้วยกันนะ รุ่นเริ่มต้นนะเป็นรุ่น E ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคา 1,399,000 บาท ขยับขึ้นมาเป็นในตัว ES ขับ 2 นะฮะ ราคาเนี่ย 1,549,000 บาท และต่อมาเป็นในรุ่น Hunt ราคาเนี่ย 1,599,000 บาท แล้วก็ตัวด้านหน้าเราอันนี้เนี่ยคือตัว eHEV RS ขับ 2 นะฮะ ราคาเนี่ย 1,659,000 บาท แล้วก็ในตัวท็อปสุดนะฮะเป็น eHEV RS ขับ 4 นะ All Wheel Drive ราคาเนี่ย 1,729,000 บาท เครื่องยนต์ตัวเดิมนะ เบนซิน 2.0 ลิตรนะฮะ ไฮบริดนะ 207 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 335 นิวตันเมตรนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ไปทดลองขับกันเร็วๆนี้นะ ยังไงก็รอติดตามมันด้วย และออปชันฟังก์ชันที่ปรับมาในตัวของ Honda CR-V เนี่ยถูกใจกันไหม แล้วราคาเนี่ยโดนใจกันไหม ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ